ตุ๊ดตุ๊ดใครจะเป็นคนที่เข้ามาคนแรก คอมเมนต์หน่อยเข้ามาแล้ว คอมเมนต์หน่อยเร็ว คิดถึงมากเลยอ่ะ Hi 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 everybody คิดฮอดอ้ายบอ คิดฮอดอ้ายบอ ตัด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  มีไผคิดฮอดอ้ายบ้าง ยาใจรายวันมากอ้วน แวบมาวันนี้ ถึงบ้านก่อนเที่ยงคืน Hi ครับ Hi ครับคิดถึงอ้วนคิดถึงมากอ่ะ ไม่ได้เจอกันกี่สิบปีแล้วเนี่ย ไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่ปีใหม่นี่มันเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ด จะเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะ ไม่ได้เจอกันมายี่สิบกว่าวันอ่ะ จะเดือนหนึ่งแล้วอ่ะ เราเคยไม่เจอกันนานขนาดนี้ไหม มันจะ <laughs> ขอบคุณของขวัญนะ เหนื่อยไหมเก่งมากเลยนะ เหนื่อยแต่ว่าก็สนุกดีค่ะ หลายสิบปีแล้วนะ คิดถึง ใช่หลายสิบปีแล้วอะเหมือนไม่เจอนานแล้วอะไม่เจอมาหลายสิบปีแล้วทำไงอะคิดถึงทุกวัน คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะ คิดถึงมากเลยดังนั้น stage ที่กำลังจะมี อย่าลืมแวะมาหาหนูไว้นะโอ้ยคิดถึงจริงนะ พูดจริงบอกตรง บอกตรงอะช่วงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรทำแต่ก็มีอะเยอะอะเหมือนจะไม่มีอะไรตรงไหนอะมี มีอยู่ มีอะไรให้ทำอยู่เยอะแยะมากมายก่ายกอง ขอบคุณของขวัญครับ มีอะไรมา spoil ไหม อยากรู้อะไรถามมาได้เลย ถ้า ถ้าตอบได้ก็จะตอบ แต่ถ้าตอบไม่ได้ แล้วเผลอตอบก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าพี่กดทันนะ ทันแน่นอนทุกคนมีตั้งสองรอบ ในใจลึกๆก็ยังกลัวเลยว่ามันจะไม่หมดหรือเปล่ามีสองรอบ จะจองยังไงให้ทันอวยพรหน่อย ขอให้ทุกคนได้มาดู stage grad นะจ๊ะ อย่างน้อย ก็มาสักรอบนึงก็ยังดีนะ เอาราคาพอมมา <laughs> เร็วๆนี้ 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 แน่นอน คิดว่าไม่น่าเกินอาทิตย์หน้ามาแน่ ไม่น่าเกินอาทิตย์หน้ามาแน่ พรุ่งนี้กดนะ อย่าลืมนะ อย่าลืม หมดแน่นอน คิดถึงรุ่นสามเยอะมาก เย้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 ก็คือมันมีสองรอบใช่ไหมคะ แล้วก็ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีปลดรูปด้วยนะ อย่าลืมมาเจอกันตอนปลดรูป ถึงจะกดไม่ได้แต่ก็ไปยืนเฝ้าหน้าประตูนะ ได้เลย หนูไม่ได้ร้องเพลงเลยช่วงนี้ คือทำงานแล้วก็กลับมา แล้วก็ประชุม แล้วก็ซ้อม วนๆอยู่เท่าเนี้ย ปวดตัวมาก แล้วก็กำลังเครียดเครียดเครียดอยู่ เครียดเครียดเครียดชุด กำลังจะอ้วนอยู่ช่วงนี้ อยากตัวเล็กกว่านี้ บาซ่าจะหายใจออกไหมเอางี้ ออก ต้องออก เอาพัดลมไปด้วย เผื่อร้อน ไปแต่รอบเช้านะ อยากเจอมาก ถ้ากดได้ ได้เลย สู้ๆนะอ้วน ได้เลย อย่าป่วยนะคะ คุณเลขา ดูแลตัวเองด้วย ได้เลย <coughs> เอาอะไรมาไม่หมดก่อน ก็กลัวจริงๆนะ กลัวมันไม่หมดจริงๆ สวัสดีจ้า สวัสดีเจ้า นึกภาพหลังจบงานไม่ออกเลย แน่นเป็นปลากระป๋องแง่ๆ นั่นสิ หนูก็ คือแต่ว่าคือมันแบบ ทำอะไรไม่ได้จริงๆอะ ถ้าจะให้เข้าไปในฮอลล์กันทุกคนก็ไม่ได้อีก ตอนแรกก็คิดกันอยู่หลายตลบ กลัวไม่ได้ไปเนี่ย มานะ มาเถอะ มาเถอะนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเจอกันวันที่สามสิบเอ็ดแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ได้เจอกันอีกยาวๆเลยเหรอ จนถึงงานพรอมเลยเหรอ ไม่นี่นะ ไม่นี่นะ เรามีงานอีก เรามีงานต้นเดือน เขาประกาศยัง ต้นเดือน ต้นเดือนเฟบ มีกีฬาสี มีวันที่แปด เออ ใช่ใช่ใช่ อยากเจอทุกวันทำต้องทำไง นั่นสิ นั่นสิ เดี๋ยวไว้จะมาอัพหน้าตัวเองลงทุกวันเลย ให้ทุกคนดู Japan Expo ใช่ มี Japan Expo นะคะ วันที่แปดนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีก็จะเป็นงานวันที่ กีฬาสีใช่ไหม วันที่สิบ สิบห้า ใช่ไหม สิบห้า แล้วก็อีกทีก็เป็น อ่า เดือนหน้าได้เจอกันเยอะอยู่ เย่เย่เย่กดแฟนไซน์ไปสองอันแหละ เลิศ ดีครับคนน่ารักวันนี้อ่ะม่วนวันนี้ครับ First Perf วันไหนนะฮะ เขายังไม่ประกาศเหรอคะ เขายังไม่มีประกาศใช่ไหม เร็วๆนี้เดี๋ยวไปถามให้ว่าประกาศเมื่อไหร่ เจอกันทุกสัปดาห์เลย เย้ เพราะว่าอยากเจอทุกคนทุกบ่อยๆ รู้สึกว่าเดือนนี้ไม่ได้เจอแล้วรู้สึกว่าจะตายแล้วตอนนี้จะเฉาตาย แบบนี่ขนาดยังอยู่ในวงอยู่นะ แล้วถ้าออกไปอ่ะ โอ้โห ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะฝัน ถ้าออกไปแล้วฉันจะได้เจอพวกเธอไหมเนี่ย แต่ฉันจะพยายามหางานเพื่อให้มันได้เจอพวกเธอนะ มันมีงานอะไรที่จะได้เจอกันบ่อยๆอีก ทุกอาทิตย์เลย เจอทุกอาทิตย์อะผมยาวแล้ว ใช่ ผมยาวแล้วเนี่ย ไม่เจอกันแป๊บเดียวผมยาวแล้วเนี่ย ทุกคน เดี๋ยวในตอนปลดรูปใช่ไหมล่ะ เราก็จะมีใส่ชุดสวยใช่ไหม ชุดสวยอะ ตอนนี้ยังเลือกไม่ได้เลยอะ ยังเลือกไม่ได้ ยังเลือกชุดสวยไม่ได้เลยอะ ยังเลือกรองเท้าก็ยังเลือกไม่ได้ ทรงผมก็ยังเลือกไม่ได้ แต่ว่าใน stage ที่กำลังจะมาถึงนี้อะ หนูอยากใส่ชุดสวยที่เป็นสีเขียวนิดนึง ให้มันมีสีเขียว เพราะว่าถ้าไปงานพรอมแล้ว ชุดแบบชุดแบบเวอร์เวอร์มันอาจจะสีเขียวมันอาจจะอาจจะยังไง เดี๋ยวหน้ามันเขียวไปด้วยกลัว อืม เป็นคนสวยใส่อะไรก็สวย ทุกคนที่จะเล่า มีอะไรจะเล่า คือเรื่องนี้ ไปดูหมอดูมา ไปดูหมอดูเขาเรียกว่าอะไร ดูดวง ไปดูดวงมา หมอ หมอดูถามว่า เนี่ย เป็นคนที่ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับดวงไหม แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นคนที่ ขึ้นกล้องใช่ไหม เวลาที่ไม่แต่งหน้ากับแต่งหน้าเนี่ย จะคนละคนเลย ถ้าอยู่ข้างนอกคือ ถ้าแบบไม่แต่งหน้าคือไม่มีใครจำได้ แล้วหนูก็เอ๊ะ นี่มันเป็นเรื่อง เรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องไม่ดี ถ้าอยู่ในกล้องเนี่ยจะสวยขึ้นกล้องเลย ในใจลึกๆก็เออ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่เราสวยขึ้นกล้อง แต่ว่าตอนที่เราไม่แต่งหน้าล่ะ วันนี้ก็เลยเล่าให้เพื่อนฟัง เล่าให้เพื่อนฟังว่า เฮ้ย นี่หมอดูทักงี้ แล้วมันบอกว่าอะไรไหม มันบอกว่า เออ ฉันก็เห็นด้วยนะ มันบอกว่าตอนเธอไม่แต่งหน้าเนี่ย ตอนเธอไม่แต่งหน้ามันเหมือนคนละคน คือเป็นอีก เป็นอีกลุคนึงไง เป็นอีกลุคนึง แต่พอแต่งก็จะเป็นอีกลุคนึง อ้าว มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วป้า พอแต่งปุ๊บ ดอลลี่ ดออะไร มันก็ต้องมาดั้งเด้ง ต้อง นี่ อายไลเนอร์มาปากมานี่ แต่พอเราไม่แต่งหน้ามันไม่มีอะไร ตาเนี่ย สองชั้นแบบแอบเล็กๆหลบในด้วยเนี่ย อืม มันก็ไม่มี แต่พอปุ๊บปุ๊บติดขนตาสะพรึงจึ้ง มันก็คนละคน มันก็ธรรมดาไหมอ่ะฮะ หน้าสดเท่ากับอันอัน ไม่แต่งหน้าก็น่ารัก แต่งก็สวย เอ้ย มันพูดอย่างนี้เลย มันบอกว่า บอกว่า เนี่ย ถ้าแต่งตัวก็จะสวยไปเลย แต่ว่าถ้า ถ้าไม่แต่งก็จะเป็นอีกลุคนึง เป็นน่ารักน่ารัก อย่างเงี้ย อืม ดอลลี่กล้าแสดงออก เฮ้ย เรื่องดวงนี้มันเล่าให้กันฟังได้ป่ะ มันจะมีเคลื่อนป่ะกลัวนะ เพราะไปดูมาแล้วมัน มันจะ มันจะ มันดีอยู่ หรือว่าหมอดูพูดเอาใจเรา แต่ก็ไม่นะ เพราะว่าเปิดไพ่ออกมาให้เราดูมันเป็นดูดวงแบบไพ่ยิปซี สปอยทูช็อตหน่อย เราจะได้ใส่คู่กัน ทูช็อตเหรอคะ ตอนนี้มีสองอันที่จะใส่ มันมีสองรอบ ก็คือรอบแรกจะเป็น เออ รอบแรกยังขอเลือกก่อนได้ไหมว่าจะเอาไหนเป็นรอบแรก แต่มีสองชุดก็คือชุด Celebration นะคะ ชุดเซม ดีไหม ทุกคนอยากถ่ายกับชุดเซมไหม กับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุด จี อี แบบเต็มยศ เพราะเห็นหลายๆคนเคยบอกว่าอยากให้ถ่ายกับชุด จี อี ไม่แต่งก็ใสๆแต่งก็แซบนี่ไงใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ อันนั้นมันหวยป้าที่เลขเคลื่อน เอาก็ไม่รู้ไง แต่อยากเมานะ มีหลายอย่างเลยอยากเมามาก หุย ชุด จี อี ใช่ไหมหนูไม่เคยใส่ชุด จี อี ถ่ายเลยนะว่าไปแล้ว ยังไม่เห็นชุดเซม ได้เดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยวรอชุดเซมมา เดี๋ยวทุกคนได้เห็นเร็วๆนี้วันที่ไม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 ่ เดี๋ยวได้เห็น ได้เห็นก่อนงานแน่นอน ใช่ อืม เจ๋งแจ๋ว หุ้ย ไม่ได้ยินคำว่าเจ๋งแจ๋วมานานมาก เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋วจ้าเจเดโจ เคยดูไหม เคยดูไหมการ์ตูน เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋วจ้าเจเดโจ มันร้องอย่างงี้ป่าวะ ชุดเซมเป็นไงสวยไหม ไม่บอก อืม <laughs> ไม่บอกหรอก ยังไม่บอกหรอก ไม่บอกหรอกนะ ห้ามถาม เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดนะ มีอะไรอีก นี่เมาเมาก่อนเรื่องดูดวง คือเรื่องดูดอง ดูดอง <laughs> เรื่องดูดวงใช่ไหม คือ คือเขาก็จะให้เราหยิบไพ่ใช่ไหมคะ หยิบมาปุ๊บ เขาบอกว่าสองใบแรกเนี่ยจะเป็น เป็นแบบ เป็นไพ่แบบไพ่ของตัวหนูเลย อะไรเงี้ย สองใบ ปึ้ง ใบแรกเปิดมาได้ไพ่ ชื่อไพ่ว่า The Sun นี่ ชื่อไพ่ว่า The Sun แล้วเขาบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเลย นี่ตัว ตัวได้ไพ่ดีนะเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นนะเขาเปิดมาได้ไพ่นี้เขาก็ไม่ดูอย่างอื่นแล้ว เป็นไพ่ที่ดีมาก นี่ว่าไป เป็นไง ปีหน้าเดี๋ยวรอเลย ถ้าไม่ดีนะ <laughs> มาเล่นมาเล่น เขาจะเป็นไพ่ที่ดี แล้วก็ เอ้ย ถือว่าเป็นการ manifest ไปในตัว เป็นการแบบ อุ้ย เราจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตน่ะ อืม หมอสปอยมาก ใช่ไหมหนูอะ รู้สึกว่าหมอสปอยมากเลยอะ แล้วแบบว่า นี่นะ ได้เป็นนะ ดารงดาราได้เป็นแน่ นี่ดาราดัง อืม สาธุเด้อ ถ้าได้เป็นเดี๋ยวจะไปดูกับหมอเลย อีกรอบหนึ่ง เรื่อยๆ เพิ่งเห็นว่ากด two shot ไม่ทันแง่ อ้าว เป็นอย่างนั้นไป เขากดกันตั้งนานแล้วนะเตง ดังแล้วอย่าลืมกันเด้อ โอ้ย ให้ดังก่อนเด้อสู เรียกแล้วก็จะไม่ได้ยินเลยแหละ นี่เป็นไง บอกแล้วว่า Girl Love ต้องเข้าแน่ๆแบบนี้ โอ้โห สาธุนะอ้วน อวยพรให้กันด้วย มีคนถามเยอะมาก เล่าแล้วปะ บอกว่ามีคนถามเยอะมากว่า ว่าแบบว่าออกไปจะไปทำอะไรเนี่ย ออกไปทำอะไร คือลองจ้างมาสิคะ ทำไม่ได้หนูก็จะทำไม่ได้ค่ะ ลองจ้างมาก่อน ลองจ้าง เดี๋ยวให้ไปร้องเพลง อ่ะ ลองจ้างมาเดี๋ยวเราจะทำไม่ได้ หรือจะให้ไปแสดงอันนี้ ลองจ้างมาเดี๋ยวเราจะทำให้ได้ ขอพิกัด โอ้ยคิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยนี่ไม่ได้เจอกันนานหนูแก๊สแล้วนะ ยังไม่แก๊สตอนนี้แต่ประกาศแล้วว่าแก๊ส รับจ้างทั่วไปมาก ใช่เป็นในส่วนของรับจ้างทั่วไปนะคะ ให้รีวิวอะไรเราก็จะรีวิวให้ได้ ลองจ้างดู ลองจ้างดู อ้วนทำได้ทุกอย่างจ้างมาก่อน ถูกต้อง จ้างมาเลี้ยงแมวได้นะคะ ค่าตัวแพงหนึ่งคิว <laughs> แต่ห้ามกัดนะ เพราะว่าตอนนี้คือหนูเศร้ามาก เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะมีแบบได้เจอทุกคนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ขาหนูยังเขียวอยู่เลยตอนเนี้ย แล้วมันหลายตรงด้วยนะ ไม่ใช่แค่ตรงที่แบบถ่ายให้ทุกคนดูอะ มันมีหลายอันเลย คือหนูจะเล่านะ ทุกคนว่ามันเกิดจากการที่หนูอะ คือที่ พี่เพียวอะเขานอนอยู่ตรงโซฟาใช่ไหม เขาจะชอบมานอนด้วยอยู่ละ เขาจะชอบมานอนด้วย แล้วหนูก็อยากนอนแบบนอน นอนยกขาขึ้นมาบนโซฟาเลยทั้งโซฟา หนูคือเขาหลับอยู่ หนูก็เลยยกขาไปพาดตรงที่วางแขนลงโซฟา แต่เขาหลับอยู่ไง เขาไม่เห็น แล้วมันก็พาดไปปุ๊บมัน มันอยู่ตรงหัวพอดี แต่คือตอนนั้นก็นอนไม่ได้มีอะไรพาดอะไรเรียบร้อย แล้วเหมือนแบบเขาก็เลยจะตื่นแล้ว ตื่นปุ๊บลืมตามา เฮ้ย เจอ เจอขาพาดอยู่ตกใจ ตกใจกระโดดโยงกัดงับหมดจบเลย เลือดไหลเลย จบข่าว เขียวอือเลย ตอนนี้ ต้องแบบซื้อยาแผลเป็น แผ่นแปะแผลเป็น รู้ซื้อถุงน่องซื้ออะไรมาเพื่อ เพราะว่าต้องออกงานเนี่ย จ้างมานั่งสบตาทั้งชีวิตคิดเท่าไหร่คะ อุ้ยอันนั้นจะแพงหน่อยนะคะ ต้องเลี้ยงเลย จะแต่กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ <laughs> แผลแห้งยัง ทายาด้วยนะ เดี๋ยวเป็นแผลเป็น ทาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ไม่รู้เขาให้ทากี่รอบไปทาอยู่เรื่อยๆอะ แล้วคือยังไม่พอนะ ขาตอนนั้นน่ะโดนกัดขาซ้ายใช่ไหม แล้ว เล่นกันพี่จูกับพี่เพียวเล่นกัน นู่นนู่นนู่นเล่นกันปุ๊บ โดนมาข่วนหนูอีก มาข่วนหนูอีกข้างนึงค่ะ นี่ คือมาข่วนอันนี้ อันนี้แปะแผ่นแปะแผลเป็น อันนี้โดนข่วนอีก โดนข่วนอีก อันนี้เจ็บมาก อันนี้เจ็บกว่าโดนกัดอีกอะ แล้วแผลเป็นที่ตัวมันหายยากมากเลยอะ กัดพี่เพียวคืนยัง ไม่พอโดนตอนที่หนูโดนกัดใช่ไหม ตอนที่หนูโดนกัด หนูก็กลัว หนูก็กลัวเพียวมันตกใจอะ หนูก็สงสารนะมันหลับอยู่หนูว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องตกใจหม่ามีเอง ไม่เป็นไรหม่ามีไม่เจ็บหม่ามีไม่ร้องไห้ หม่ามีไม่เจ็บเลย ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้เนี่ย ไม่ต้องตกใจนะ ลูกลูกลูก พอมันตกใจอะมัน ยอมรับความผิดไว้คนเดียวเห็นไหม เสร็จปุ๊บพอ เพียวย้ายที่นอนไปนอนตรงอื่นปุ๊บร้องไห้เลยเพราะว่าเจ็บ มันแสบแล้วมันก็เจ็บแล้วมันก็ปวดมันทุกอย่างอะ ตอนทำแผลอะ ร้องไห้เลย spoil สุดๆใช่ไง spoil เลยไง แล้วใครไปนอนตรงโซฟาก่อนคือหนูอะนอนก่อนแล้วหนูอะลุกไปหยิบน้ำเพื่อที่จะหิวน้ำหนูก็ลุกไปหยิบน้ำพอกลับมาปุ๊บเขาก็นอนอยู่ที่เดิมของเขาแหละแต่ว่าหนูอยาก นอนแบบนอน ตอนแรกหนูนั่งไง มันเป็นความผิดของหนูเอง แต่ว่าเพียวเลยนะ รักลูกมากพี่เพียวโตมาเสียคนแน่ อ้าว ก็มันหนูผิดเองอะถ้าพูดตามตรงนะ เขาก็นอนของเขาอยู่ดีแล้วหนูก็เอาขาไปพาดอะปุ่มโป๊ะตกใจนึกว่ามีอะไรมาทับเลยมันตกใจ แบบนี้ตอนอาบน้ำทรมานแท้ ทรมานมากคือเพราะว่าหนูไม่ให้แผลโดนน้ำเลยเพราะว่ากลัวมันอักเสบเดี๋ยวมันหายช้าใช่ไหมหนูก็เอาแผ่นเอาพลาสเตอร์ที่มันกันน้ำมาแปะทั้งตัวตอนนี้หมดตังไปกับค่าพลาสเตอร์กับค่ายาเนี่ยเยอะมาก ยกขาอีกกลัวพลาสเตอร์ไม่กันน้ำ <laughs> ในสมการนี้ใครผิดครับผมเองครับผมเป็นคนผิดพี่คิดถึงจังพี่จะลงมาดู stage แก๊สหนูไหมอะไม่เจอนานมากเลยอะพี่จะมา fansign หรือมา two shot หนูไหมอะฮะ หนูจะแก๊สแล้วนะเว้ย ออกไปพี่ยังจะมาหาหนูบ้างไหมอะฮะ ฮึ กลัว ใกล้ออกแล้วก็กลัวกลัวกลัวเนี่ยตอนเนี้ย กลัวไม่ได้เจอทุกคนเลยอย่างแรกที่กลัวนะ บอกตรงนี่ไม่ได้บอกรักนะ เฮ้ย แต่ไม่ได้เจอมาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะอ้วกแล้ว มันเหงามันจะเฉามันอยากคุยมันอยาก เจออะ ทุกคนไปงานวันเด็กสนุกเลยดี โห เพราะหนูแก่แล้วไง หนูแก่แล้วก็เลยไม่ได้ไปน่ะ เลยได้กลับบ้านไปทำคอนเทนต์ไงขี่ควายเลย กลัวไม่ได้เจอเหมือนกันฮะ กลัวเหมือนกัน อย่าอ้วกกลางไลฟ์นะ <laughs> มันเด็กไม่สนุกเลยเหรอจ๊ะฉันเห็นเธอลงคลิปฉ่ำมีความสุขฉ่ำอย่ามาเนียน รีวิวน้องอ้อยน้องอ้อยเหรอน้องอ้อยก็น่ารักดีตัวใหญ่เบิ้ม ไม่มีหนูไม่ได้ไปไหนเลยโอ้ยไม่เป็นไรค่ะ ชอบคนแก่ <laughs> ใครเป็นวันเด็กไม่มีนี่นอนอยู่บ้าน เออ โกหกตกนรกเด้อ ฉีดบาดทะยักกับพิษสุนัขบ้ากันไว้ก็ดีนะ คือไม่อยากไม่กล้าไปฉีดเลย คือโดนโดนกัดมากี่รอบอะคือหนูเคยโดนหมากัดครั้งหนึ่ง ก็คือหมาที่บ้านนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้กัดแบบเข้าเนื้ออะไรขนาดนั้นค่ะ แม่ก็บอกว่าไม่ต้องไปฉีดหรอกหมาฉีดแล้ว แล้วรอบนี้โดนแมวกัดใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้โดนกัดแบบ ฟันเจาะเลยอะทุกคน เจาะเข้าขาหนูเลยอะเป็นรูสองรูอะง่ำอย่างนี้เลย แต่คือหนูก็เลยใช้ ใช้ หลักสูตรเดิมก็คือแมวฉีดอยู่แล้ว เราก็เลยไม่ต้องไปฉีด ก็เลยไม่ได้ไปฉีดเนี่ย แต่แม่หนูอะหนูโทรไปบอกแม่แม่โดนแมวกัด เป็นไงบ้างล่ะ ไปฉีด ไปฉีดเลย ไปฉีดกันไว้ เราถามแม่ ทำไมพี่หล่อจังครับ เออฮะยังล่ะ หล่อฮะ ก็ไม่นี่ <laughs> แล้วแมวเป็นไรมากไหม แมวมีความสุขดีค่ะ for sure ถามหมอดี เฮ้ย หนู หนูว่าในนี้น่าจะมีหมอไหม มีหมอไหมคะพี่ ถ้าแมวฉีดแล้วหนูต้อง หนูต้องฉีดไหมคะ แต่แม่ก็แนะนำให้หนูไปฉีดอยู่ดี แต่หนูก็บอกแม่ว่าหนูใช้สูตรเดิมเลยที่แม่เคยบอกหนูว่าถ้าแมวฉีด ถ้าหมาแมวฉีดแล้วเราไม่ต้องฉีดก็ได้ หนูก็เลยยังไม่ได้ไปฉีดเพราะว่ามันต้องฉีดหลายเข็มอะใช่ไหม แล้วแม่ก็เลยหนูถามแม่ว่าแล้วถ้าเป็นนะมันมันจะตายไหมอะแม่บอกว่าโอ้ยบางคนก็มีนะ มัน วิ่งเข้าสู่หัวใจอะ บาดทะยงบาดทะยักอะมันอันตราย ถามพยาบาลก่อนได้ไหมได้เลยเนี่ยต้องมีพยาบงพยาบาลในนี้ มีแน่ๆแล้วหนึ่งคน สองคนจำได้มีพยาบาลสองคน ผมไม่ได้เป็นหมอครับแต่เป็นห่วง นี่ โอ้โห เล่นมุกซะด้วย ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงนะ นี่แน่ ทุกคนหนูจะต้องไปแล้ว หนูแวะมาเฉยๆ แวบๆ เพราะว่าคิดถึงทุกคน เพราะว่าถ้าไม่มาวันนี้ก็ไม่รู้จะมาวันไหน พรุ่งนี้เหรอคะ พรุ่งนี้ก็มีงานอีก พรุ่งนี้มีประชุม เฮ้ย เหนื่อยนะเว้ย ไม่เหนื่อยสนุกสิ manifest manifest ไม่เหนื่อยสนุกสนุก manifest เฮ้ย อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเจอกันที่ graduation stage นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด สองรอบ แล้วก็มีปลดรูปด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมมานะ อย่าลืมกดนะ ขอให้กดได้อย่างน้อยคนหนึ่งก็หนึ่งรอบก็ยังดีนะ แล้วก็ มีอะไรอีก เอาแค่นี้ก่อน เอาเป็นว่าทุกคนต้องมาหาหนู วันที่ State Gas ก่อน นะ อย่าลืมนะ ไม่ได้เจอตั้งนานไม่คิดถึงกันเลยหรือไงล่ะ ถ้าไม่มา ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยอ่ะ อืม แล้วก็เดี๋ยวมีใส่ชุดสวยด้วย อย่าลืมมาถ่ายชุดสวยล่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไว้จะมาลงรูปให้ทุกคนดูบ่อยๆ อาจจะไม่ค่อยได้ไปถ่ายรูปเลย ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ ไปถ่ายกับควายมาแล้วก็จบแล้ว ไม่ได้ไปถ่ายไหนอีกเลย อืม คิดถึงทุกคนนะ ทุกคนมากๆ คิดถึงทุกคนจริงๆ แล้วก็ อย่าลืมมาหาหนูนะ แล้วก็ หนูคิดถึงทุกคนมากเลยนะ คิดถึงเช้า คิดถึงเย็น morning good night คิดถึง ที่สุดในโลก เพราะว่าเราไม่เจอกัน สิบปีแล้ว ดูดิ ไม่เจอกันนาน ผมหนูยาวขึ้นขนาดนี้แล้ว ดูดิ ดังนั้นต้องมานะ ต้องมาเจอกัน ไม่มากก็น้อย โอเคไหม เค สำหรับวันนี้จุดไหนนะอ้วน เราทุกคน ทุกคนถ้ามีอะไรแนะนำก็ ดี เอ็ม มานะ กลัวทำอะไรแล้วมันแบบไม่ถูกใจไง เราอยากให้มันตรงกลาง แต่อะไรทำได้ก็จะทำไหนทำไม่ได้ก็ครึ่งครึ่งกลางกลาง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคุยกัน ขอบคุณทุกของขวัญเลยที่ส่งเข้ามาให้ เบอร์บูนะอ้วน บ๊ายบาย คิดถึงหมาเก่าๆเสมอ เค้งๆ ขอบคุณนะ บ๊ายบาย แคปรูปนี้ไปลงสตอรี่จะได้ เผื่อใครลืมหน้า ห้ามลืมหน้าหนูนะ ทุกคนอย่าลืมหนูนะ ห้ามลืมหนูต้องคิดถึงหนูทุกวันนะ เช้าเย็นก่อนนอน ก่อนกินข้าว ก่อนอึ อย่าลืมคิดถึงหนูนะ บ๊ายบาย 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 ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ แต่ต้องไปกินข้าวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันเลยเที่ยงคืนนะ ไปจริงแล้วนะ บ๊ายบู เฮ้ย บอกแล้วอะไร ไม่บอกอ่ะ จุ๊บนาย